นม Memberry นะครับเป็นนมที่ผสมสารสกัดจากเบอร์รี่นะทำวิจัยกับคณะแพทย์มีเห็นผลว่าช่วยเรื่องความจำโดยการยับยั้งเอนไซม์โคลินเอสเตอเรสนะครับซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ทำลายสารสื่อประสาทก็จะทำให้สารสื่อประสาทมากขึ้นทำให้ช่วยเรื่องความจำตอนที่ได้เข้ามา pitching ที่โครงการนะครับก็ได้รับคำแนะนำดีๆจากคณะกรรมการที่เป็นผู้ใหญ่จากทุกๆภาคส่วนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำเรื่องธุรกิจนะครับคณะกรรมการท่านหนึ่งแนะนำว่าจริงๆแล้วจุดเด่นของนม Memberry เนี่ยคือสารสกัดที่อยู่ข้างในซึ่งจริงๆเนี่ยสารสกัดสามารถนำไปต่อยอดได้อีกหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งผมก็ได้นำคำแนะนำนี้กลับไปคุยกับทีมและตอนนี้ก็เราก็กำลังพัฒนาอีกหลายๆตัวออกมาครับอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆผู้ประกอบการทุกท่านนะครับให้มาเข้าร่วมโครงการ Thailand Synergy ด้วยกันเพราะว่าคุณก็จะได้ทั้งไอเดียและคำแนะนำจากคณะกรรมการที่ไม่ได้จากที่อื่นเลยนะครับขอบคุณครับ